สวัสดีค่ะ เราก็มาที่วัดเขาบังเหยนะคะ เที่ยววัดเขาบังเหยค่ะ เดี๋ยวพาดูนี่ก่อน เจดีย์ระฆังกังวานไกล เจดีย์ระฆังกังวานไกล สวยงามมากนะคะกำลังก่อสร้าง ยังไม่เสร็จ มาเที่ยวนะคะ วัดเขาบังเหยค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ โอ้ยเดินลงโนน เอาอันนั้นยังหรอคะ บัตรประชาชนยัง
เอาแล้ว
เอาละแม่นบ่
คนนี้คือเก่า เห็นบ่
เออเห็นเลย เขาเอารถหอดขึ้นมาบนนี่
อ๋อ
น่าจะชุมพรพุ่น
มาเอายาตัวนี้
นะพี่น้องพาชม ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำฝั่งนี้จะเป็นทางออก เนี่ยเราเดินลัดไปเนี่ย นี่กุฏิเจ้าอาวาส นี่หลังเนี่ย นี่แหละ เออ
ที่อาจารย์หนก
เออ ท้าววิรูปักษ์ ใครจะเดินไปนี่เด้อเจ้าเดินไปโน้นโลด ไปนี่ พาเดินเที่ยววัด เขาบังเหยนะคะ เห็นกระรอกด้วยพี่น้อง กระรอกหางขาวนู่นนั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 ่น ด้านโน้นกระรอกหางขาวเห็นไหม อยู่ที่บันได องค์พระ กระรอกหางขาว เห็นไหมคะกระรอกหางขาว อยู่ที่บันได เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ อุ้ยมีเยอะเลยกระรอก กระรอกมีเยอะเลยมีเยอะเลย